โอเคครับ เรามาดูนะครับผมว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจนะครับผมก็เป็น First chapter ครับ ตอนนั้นที่จะออกมาก็จะเป็นเรื่องของดราก้อนบอลกับเซนเซย่าเนี่ยแหละครับผม เพราะว่าสองเรื่องนี้ก็ ค่อนข้างดังนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามีเรื่องอื่นหรือเปล่านะ แต่ว่าที่ผมเห็นนะที่ผมมีก็คือของดราก้อนบอลกับเซนเซย่านะครับ อันนี้เป็นเล่มหนึ่งของดราก้อนบอลนะครับ ในราคาเล่มตอนนั้นก็ ราคาเล่มละ43 บาทครับ โอเค พอเปิดมาในส่วนของหน้าแรกก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เป็นโปสเตอร์ขนาดใหญ่ ซึ่งตอนนั้นมันจะฮิตมากนะครับ การทำโปสเตอร์แบบ แผ่นใหญ่ๆ แล้วก็พับไว้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นดราก้อนบอลนะครับ อันนี้ก็เป็น โกคูกับพิกโกโลนะครับ ในเล่มนี้ ก็จะเป็น พูดถึงรวมเหล่านักรบแซดนะครับผม ก็จะมีรายละเอียด นะครับ หน้าแรกก็จะเป็นของ ซุนโกคูนะครับ แต่ตอนนั้นก็จะมีการเรียกหลายอย่างครับ แบบ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของตัวละครนะครับ โกฮังครับ ก็จะบอกถึงตัวละครของเราแซด อันนี้ก็จะเป็น พิกโกโล คือตอนนั้นมันจะมีสำนักพิมพ์ที่ดังๆอยู่ วิบูลย์กิจหมึกจีน แล้วก็ มิตรไมตรีนะครับ ก็ผมก็เห็นว่าก็ออกมากัน ทุกสำนักพิมพ์นะครับ แต่ว่าแล้วแต่ว่า แต่ละสำนักพิมพ์จะจับประเด็นตรงไหนครับ แล้วก็ขนาดเล่มก็จะไม่เหมือนกัน อย่างของมิตรไมตรีกับหมึกจีนก็จะค่อนข้างใหญ่กว่าของวิบูลย์กิจ อันนี้ก็จะเป็นยำชากับ คุริลินนะครับ นี่ครับเทนชินฮังเจ้าซือครับ เพื่อนคู่ใจเลยนะครับ ดูมา แล้วก็จีจี้นะครับ จอมปีศาจบัวครับ ภรรยาของซุนโกคูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ ชาวไซย่านะครับ ค่อนข้างสวยเลย นะครับ ลาดิส ตอนนั้นจะชื่อ <laughs> นะครับเบจิต้ามีเบซิสมั่งครับพอนับปะก็จะมีแนปมั่ง แล้วแต่ครับ จะเรียกว่ายังไงครับ อันนี้ก็สู้กับ ลาดิสนะครับ ก็คือต้องร่วมกันสู้ครับผมระหว่าง โงกุลกับพิกโกโลนะครับผม ร่วมกันสู้กับลาดิส แล้วก็ต้องเสียสละชีวิตตัวเองนะครับผม เพื่อ จับลาดิสแล้วก็ใช้ลำแสงพิฆาตนะครับ นี่ก็ไปอยู่ ใน ตอนตายแล้วครับก็ไปฝึกวิชากับ ท่านจอมเทพนะครับแล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งก็โกหังก็ฝึกกับพิกโกโล ครับแล้วก็การเผชิญหน้ากันนะครับผมระหว่าง ชาวไซย่ากับนักรบแซนนะครับ นี่ครับ ภาพสีสันสดใส สวยเลย นี่ก็ตอนที่โงกุลมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะพูดถึง เล่าถึงที่มาของ จักรพรรดิพิกโกโลนะครับ นี่ครับตั้งแต่ช่วงเกิดนะครับ ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับเป็นสกู๊ป รายละเอียดดีมากนะครับ อันนี้ก็คือพูดถึงการทำ การ์ตูนนะครับ การทำทีวีการ์ตูนต้องทำยังไงบ้างครับ อันนี้ก็พูดถึง ตอนกาลิกครับ กาลิก คืนชีพนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของภาคมูฟวี่ นะครับ พูดถึงภาคมูฟวี่ที่ออกในช่วงนั้นนะครับผม นะครับก็มีของเล่นที่แถของเล่นที่ออกในยุคนั้นนะครับ นี่ครับให้ดูเต็มๆนะครับ ของเล่นที่ออกในยุคนั้น มาดูในยุคนี้อาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่า มาดูยุคนี้ มันจะเป็นในเรื่องของความคลาสสิกแทนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวละครครับ เก็ตนะครับ ตัวละครแต่ละตัวนะครับ เจ้าซือหยำฉานันจิ นี่ครับ ก็ นินจายุทธจักรนะครับ ก็จะมีตัวละครที่เขา ชิงในศึกนินจายุทธจักรด้วยครับตรงนี้เนี่ยกีรันนะครับ เตเลียครับเจ้าแบคทีเรียนะครับ นี่ก็เป็นยีราฟนะครับ ยีราฟ ผู้เฒ่านกกระเรียนครับตัวละครแต่ละอันครับ แต่ละตัวครับ สำหรับนักสะสมนี่ผมว่าน่าเก็บนะเล่ม เก่าๆพวกนี้ครับ เพราะว่าตัวละครมันเต็มเลย นี่ก็เป็นชาวไซย่า พูดถึงชาวไซย่า ไซไบแมนนะครับ โอเคครับก็เล่มนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม อ๋อขนมสมาร์ตี้ครับเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีแล้วเป็นอาบาคาแล้ว โอเคครับสำหรับเล่มนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะ เอาหนังสือดีๆมารีวิวให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ